เขามีแต่อะไรอย่างอื่นจังมันไอ้แนวนี้ไม่เคยมีอะไรมาติดไม่เคยขาด ตัดกี่เครื่องพังก็ไม่เคยขาดเลยบางมันขาดได้ไง
ขาดไหม
ไอ้ตีนั่นวะ
ใส่โล่โรตเตอรี่เนาะพอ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  วันนั้นน่ะมันรูดออก มันใส่โรตเตอรี่นะนั่นแหละ
ที่ที่ขาดวันนั้นแหละกระชากออกวันนั้นแหละ
มันฉันว่าทำไมมันมันรุดมาอย่างงี้เว้ยวันนั้น ดีว่ามันเวลาตัดแล้วมันจะดังอยู่หลังดังปิ้วมันรุดแล้วเนาะ วันนั้นน่ะโรตเตอรี่ใส่มันนักแล้วปรับ เฮ้ย
อืมแก้ไขเฉพาะหน้า
ช่าง ช่างเปลง เปลงได้อยู่แล้ว
อืมไม่ต้องกลัวรุ่นนี้
ตลอดเอายังในตีเนี่ย
ถ้ามี เรียตัดเล็กก็ง่ายนะ
อืมเออเขาเรียกว่าอยู่กลางทุ่งนะเอ้ย เอาอย่างนั้นแล้ว
ใจเย็น
อืม
ๆมาตัดหญ้า นี่ครับ ถูกหน่วยตาล <laughs> ถูกหน่วยตาลครับโอ้เคียงลุดคุยเลยเลย
หอม หอมโล่งเลย
เครื่องพัง
<laughs> ลุดโอ้ดูน่ะออกเป็นท่อนไงท่อนมันเลยโอ้ย
ตาลเป็นเหตุ
อืมตาลเป็นเหตุ
หน่วยเดียวมูนิปุ้ยเลย
เข่าจั่วว่ะโอ้โห ว่ะ
เครื่องกระโดดออก
ก็ให้มาตัดหญ้าไปตัดทุกหน่วยตาลเนี่ยพะใหญ่เดี๋ยว
เฮ้ย
อืม ได้ ได้ได้คลิปอีกอ่ะ
บอกแล้วตัดได้หลายนะเดี๋ยวใส่เข้าไปก็ติดอีก
อืม แต่วันนั้นถ่ายหมอกินข้าวคนดูอัศจรรย์ไหม
คำใหญ่เลยเว้ย
อืม
อู้ต้องให้เซียนขีดห้อยรอยไล่เขา
นี่ตาล หล่นเต็มใครมาเอาไปทำขนมก็มาเอาเด้อ
อำเภอโนนไทยผม เยอะอำเภอโนนไทย
<laughs> อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูป่านพร้อมลงมาเลย
ดงตาล เอาเด้อสันเทีย ทำไปกินข้าวไป เอาวะ เฮ้ย ไปอีก อยู่ด้วยดิ
ตัดถึกหน่วยตาล อืมเฮ้ยแก
ต้องเอาป่าออก
ฮะ ปลาตัวไหน มันติดมันมันใสลงไปมันไปติดเล็กยัง
โอ้ย
ก็ตีเข้าไปอัดให้มันแน่นไม่ได้นะบาแก
มันติดเนี่ย
โอเคจะอย่างนั้นได้ มีหินเพชรมาดาถูเลย ยังอะไรวะ
เสียงนก
โอ้เสียงหลบทำมาเก็ตเก็ตเก็ต เรื่อยอะไร
เฮ็ดดีจังบอกสัง
หอมดีเนาะ
อืม
ผมพอเข้าไปทำขนมกัน อืมขอท่า
นี่
อืม
ลูกตาลเป็นเหตุ
กิน
สังเกตได้
ดี
หมอบกระแตได้แล้วพี่น้องโอ้โหเคียงดูละเห็นยาแล้วหมอบเลยแล้ว
โอ้ตีอัดเข้าไปเลยมันจะได้แน่นไม่ต้องเอาออกมากหรอกนะมันหลวมนั่นแหละ จะมาถึงดู
ยังไม่เข้าเลยต้องตียาง อัน เข้าไปแล้ว
ดูรูมันด่าเดี๋ยวตะเลิด ไหนเบอร์สิบสิ ออกมา น่ะ
เลือดวันนี้
ยังไม่ถึงเลย ตีเข้าไปอีกหน่อยเดี๋ยวอีกประมาณ สองเซน ตีฝังเข้าไปเลย ฉันว่าติดต้องปาดอีกหน่อยหนึ่ง เห็นไหมล่ะติด ปาดอีกหน่อยหนึ่งพอดี
ติดมันถึงกันก่อนนะ
ถึงเล็กไอ้นั่นก่อนที่กันไว้น่ะ ลูกยางไปถึงเล็กก่อนต้องปาดได้หลายกันนะเห็นนั่นน่ะแต่สุดเล็ก
อีกนิดเดียว
ปาดก็บอกให้เลี้ยปาดเสมอถ้ากระจบปาดเสมอเข้าไปจบแล้วอันนี้
ปาดอีก หงายท้องแล้วครับเคียงหงายท้อง
เฮ้ย นี่ ตัดกินไงท้องไงใส่แล้ว
อืมพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกเฮ้ยใครมาตัดยามาตัดอะไรหน่วยตาลนึงวะโอ้ดูหน่อยหน่วยตาลลูกนี้เป็นเหตุ นะครับ
ได้ไหมนั่นได้เลยกี่ ง้างหน่อยเดียวเห็นไหมฮะ ไม่เจาะรู้ไหม
อืม นี่
เหี้ยไงล่ะบอกแล้วเป๊ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
แน่นเปี้ยนี่
ไม่ต้องหาช่างนะครับ เวลาเราเป็นในโคกในป่า เราก็ซ่อมเอง
อุ้ย
<laughs>
เฮ้ย
นี่ครับ
ใส่เบอร์สิบไปเดี๋ยวมันหลวม
ซ่อมเคียงนะครับไม่ใช่ข่มขืนเคียงนั่น
แจ๋วสินี่
อืม
ลุกไปเถอะ
ปีนท้องปีนใส่เลยพี่น้องมันยีสตาร์ติดบนละบัดที่นี่
นี่เบอร์สิบ
หาอะไรน็อตตัวเมียเนี่ย
เบอร์สิบ ตัวเมีย
หรือเลาะนั่นเนี่ย
วางตรงใสนะ
แถวนั่นแหละ นั่นน่ะใต้ตีนนะใช่ไหมหรือไขควง
นั่นแค่นั้นแหละแม่พันสี่มัดชุดมันอ่ะพันสี่
<laughs>
เฮ้ย
ลืมเนาะ
ใต้ผ่าแล้ว นี่นี่ใต้ผ่า
เดี๋ยวว่างวันไหน
น้องดอกนี่ ก็จับน็อตนี่มาตัวเมียยังไม่ทันได้นั่น ยังไม่ว่านนี่แก้ว
อืม
น็อตตัวเดียวหา
หาน็อตหรือหากุญแจเดี๋ยวนี้
น็อต
โอ้
น็อตตัวเมีย
ว้ามันก็ตกเลย
หรือว่ายาต้องแบบ โอ้ยน็อตตัวเท่าไหร่เคยเห็นหรอ ไม่ว่าง
ยิบเมื่อกี้นะ
เอาน็อตหายแล้วทุกคนช่าง น็อตหายแล้วเซ็ตที่นี่ <laughs> โอ้ช่างเอ้ย ตายแล้ว ไม่ได้ตัดยาแล้วครับพี่น้องวันนี้พใหญ่ทำน็อตหาย เสร็จ จังบอกสังอีกแล้ว
อ่า
หาน็อตไม่เจอดิ
นั่งม้วนอุ้ยอุ้ยเลยเนาะ
ตัวเมียก็วางอยู่ตรงนี้เลย
ไม่มีในถังเนี่ยตัวตัวเมียอื่นอะไรก็ได้ใส่ตัวนี้มา
ไม่ได้ดอก ตัวนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ
นี่นะโอ้ย
ตานี่
เด็กปลาหา
พใหญ่ดิห่วงเสียงเพลงน่ะ ไป ไป หน้าห้านทักไงก่อนไปเลย
ไอ้ น่าจะเป็นในกีฬาสีโรงเรียน
โอ้กีฬาสีมันปะนี่
เป็นวันวันในกีฬาสี แค่นั้นแหละไปหมุนใบดูดูมันติดไหมน่ะ หมุนใบ
ติด แค่ให้แต่ล็อกได้
นั่นแหละให้มันล็อกอยู่ก๊อก
เออให้ล็อกได้มันมัน มันหมุนแล้วมันก็ถอยหนีกัน
เขาทำไว้กันเคียงมันหันตาม
บอการมันถอยออกมาการมันถอยออกมาจาก
นั่นแหละ
เฟียงตัวนู้น
นั่นก็หลุดออกเนาะ หลุดคุยเลย
ใครอย่ามาเลียนแบบนะครับนี่ครับ มาตัดหน่วยตาลนะครับ เคียงปวดหัวเลย เคียงบอกใบใบก็เคียงบอกเราแยกทางกัน <laughs>
แน่นเปี้ย และ
นะเดี๋ยวค่อยดูว่าจะใช้ได้ไหม
นิดหน่อยอะไรเรา ก็แก้
ช่างก็เหนื่อยคือกันเด้อ
อืม
นั่นแหละ ใส่
<laughs>
ทีนี้ ตัด ว้านี่ใช่ไป
ช่างหาน็อตอีกเลยทีนี้
อืม
ใช่ไปเถอะทีนี้
ทีนี้น็อตใส่กระเป๋าไว้ แต่ตอนลืมอีก
อืม
เสียงไทยบอกอะไรพันพันสี่
พันสี่
ติดรถออกมอไม่ทันเลยพันสี่ พวกติดรถเลี้ยวพวก
<laughs>
ติดเลี้ยวพวกเลยมั้ย
ไปหาซื้อแล้วนะครับนี่ท่อนนี่ เขาบอกว่าเท่าไหร่พันสี่นะ
พันสี่
โอ้พันสี่ติดรถเครื่องหนีมาอย่างไวเลยครับเลยมาต้องมาปาดเอาแบบนี้อ่ะ
สี่ เลี้ยว ก็ออกนานล้านมอไม่ทัน
อืม
แปลงเอางี้ดีกว่า
จะใส่ถูกไหมนี่
เอาตายแล้วทีนี้
แค่นั้นนะที่ก็ก็อยู่กับแค่นั้นจะ ดูไปในนั้น อันหนึ่งแทงเข้าไปในในยางแค่นั้นเลย มันทำหันได้หันแต่ เออ
เฮ้ยโอ้ แต่ละมือแต่ละเวน
เดี๋ยวตรงนี้หายอีกตัวหนึ่ง
เออเอาอีกแล้วไปใหญ่เลย
ทำไปหาไป
อืม
อ่า
ตกอยู่กับรถไหนดูดิ
ฮะ
ตกอยู่กับรถไหม
รถดอก
เนี่ย
ได้เอาไปวางของไว้นี่หมดเลย
เสียดเลย
เอาอีกแล้วครับ
มีแต่น็อตหายวันนี้
หนวดหายอีกแล้วครับ
มัน น็อตตรงนี้หายแกที่กันเลย
อ๋อกุ้ย ตกก็มีแต่ล่วงหันละรู้อะไรนั่น
เออ
อยู่ไหน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แน่
ตกอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
เออปิ้นไปปิ้นมามันก็ตกเตะ เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้ว อืม
เขาอยู่
มันจะใช้ได้ไหมล่ะ
ใช้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตีตัดตัด
แม่เจอช่างที่เคยอยู่ได้นี่ ตัดมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยว ย้ายแปลงต่อ เอาย้ายแปลงไป แข่งกันนอก ไม่ใช่นอกแบบนั้นนะ ปอกขาด อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ